สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปกินอาหารญี่ปุ่นกันนะคะ ถือกล่องละย่างว่าเป็นเด้อบัดนี้
เออ อากาศโดยรอบด้วยจ้ะเดี๋ยวเขาจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่น อาหารที่ฝรั่งมักกิน
คนไทยก็มากิน
คนไทยส่วนมากก็ชอบกิน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ดูบรรยากาศฝนตก บรรยากาศฝนตก อันนี้สมาชิกของเรานะคะ อันนี้สมาชิกของเราขาดอีกสอง
มาเด็กน้อย มากับเด็กน้อย อันนี้กับเด็กน้อย
Ja.
Ophalen.
โอเค
En jullie moeten die kant op. Dan zie ik jullie zo.
Ja.
Ik hou jullie wel in.
Ja, oké. Wij gaan hier langs, toch?
เอา
สมาชิกครบละ
นั่งไปนะ
เดี๋ยวนั่งกันมา โอ้ยฝนตก มื้อนี้พาคนอดนอนมากินซูชิแล้วจ้ะอยู่เมืองไหน
2 ชั่วโมง
เออ
นั่งรถไฟจากรอตเตอร์ดัมมากินดอเร็กจ้า
มากินถึงดอแรกชนะ คนละเมือง
โหดบ่
ขนาดบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง
ง่วงอะง่วงเลยแต่ง่วง
เออ ฝนตกเลยเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งร้านมัน
ผู้บ่าวเป็นตาฮักแท้
เออ ไปดูร้านว่าร้านนี้อาหารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันด้วยจ้า
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เออ ไป นี่บรรยากาศที่เราจะไปร้าน ฝนตกกับบ่หวั่นสำหรับนักชิม เออ ขนาดที่คนละเมืองกันยังมาด้วยจ้ะ นั่งรถไฟมากินโดยเฉพาะ เขากำลังย่างไปร้านมัน
นี่จ้า เรามากินร้านนี้กันนะคะ
มาถึงร้านแล้วนะจ้า
ไปค่ะ ทุกคน ร้านนี้เคยมากินแล้วครั้งหนึ่งอร่อยมากก็เลยต้องมาซ้ำนะจ๊ะ มากินหลายปีแล้ว
ร้านเขาจะอยู่ติด
ถนนเลย ติดสถานีรถไฟพร้อม
มาง่าย
มาง่าย หาง่าย
พอเปิดประตูเข้ามาในร้านนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังหามุมนั่งกันนะคะ เราจะนั่งมุมติดหน้าต่าง เพื่อชมวิวข้างนอกด้วยค่ะ เราเลือกนั่งโต๊ะติดหน้าต่าง เพื่อชมบรรยากาศภายนอกร้าน ขณะที่เรากำลังนั่งรออาหาร เราก็จะให้ชมวิวและบรรยากาศภายในร้านก่อนนะคะ ตอนนี้คนยังไม่เยอะเพราะว่าร้านเพิ่งเปิดค่ะ
Wat hadden ze nog meer eigenlijk?
ตอนนี้เรากำลังจะสั่งนะคะกำลังเถียงกัน
Ja.
Go, go, go.
<laughs> มันมาเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เด้นะ
Miso soep.
ไล่หัว
มันเป็นแบบลายหัวไหม
ไล่
ลายหัวทำไมให้เราไม่ไปเลือกไม่ได้หรอ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้น
เอาสั่งเป็นบอนอยผู้จัดการ
คือเราต้องสั่งในนี้ไงทุกร้านนั่นแหละ
Deze.
Prijsverschil voor dan in het weekend of door de week.
เขาให้สั่งครั้งละ3 อย่างแล้วอีก10
Oké, en ik heb ook
นาทีก็สั่งอีก
wakame. Oké, niet heel veel sushi.
Nou,
ต้องรีบสั่งนะคะ เอา
choose, honey.
สั่งน้องอายสั่ง
Go, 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 go.
เขาสั่งก่อนไม่ได้หรอ
สั่งได้3อย่าง แล้วอีก10 นาทีค่อยมาสั่งอีก3อย่าง
Zoete witte wijn.
ที่เรารอ เขากระจกตากันอยู่นะ จ๊ะ
Had je al daarvoor iets scooteren? Nooit.
จกตา
Ja.
บ่รู้อ่ะต้องเบิ่งบิน
Een zip? Weet ik niet. I don't know.
รอตอนนี้ออเดอร์ไปแล้วจ้ะรอจ้ะรอ
I don't know. Ja, hoe doe je dat, hè?
มาแล้วจ้ะอย่างแรก
Nou, zo. This is mine.
ตอนนี้ก็
Someone else.
มาแล้วอีกหนึ่งอย่าง เรื่องอะไร
ยำสาหร่าย
Cola.
ที่ไม่เคยพลาด ว้าว
อร่อยไหม แซ่บ
เวอร์มาก
Je kunt er nog eentje, toch?
อันนี้
Nou.
En we hebben nog 35
แซลมอน
Hebben jullie
seconden.
อะไร
wasabi eigenlijk?
สลัดแซลมอน
โอ้
Moet ik dit proberen?
เอา
Zeker.
อุ้ย มันจะจี๊ด
คำตาสวด
Wil iemand deze?
Nee hoor.
Dat is ook lekker. Dat is rund, hè?
Banaan. Zo.
สมาชิก กิน
Oh, ik wil die wel proberen.
ญาติกันกิน แล้วก็ ไม่คือแล้วก็ เบิ่งแต่ละคน อ๋อ
มันไม่สะใจ
ผู้จัดการใส่
Oké.
ตะเกียบมาเป็น
Lekker beschuiten hoor.
You want to make video
และ
bakwan or so, or how they call it? They see people eat, huh?
What? อาหารที่เราสั่งมาก็ตามใจคนชอบเลยค่ะ วันนี้เราจะสั่งปลามาชิมกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบทานปลาดิบก็สั่งปลาดิบมากินกันได้เลยค่ะ บุฟเฟ่แบบนี้เหมาะสำหรับจะพาสมาชิกในครอบครัว มานั่งรับประทานอาหารกันแบบชิลๆมากเลยล่ะค่ะ ที่นี่จำกัดเวลาด้วยนะคะ เขาจะให้นั่งเพียง2 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ
แคลิฟอร์เนียโรล
โอเค อ้าว
โอ้ยมันติดจาน
จะได้กินบ่
วาซาบิหลายๆ หลายๆแล้วก็สิขึ้นผู้ดัง
คำเท่าบ้าน แซ่บบ่
หืม เครียดมาก คือกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยกินทุกอย่างแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรแหมมันบ่มีก๋วยเตี๋ยวส้มตำเนาะ
เออ
แต่ว่า
แต่คนเริ่มหลายแล้วตอนเนี้ย
มันก็อร่อยมันอร่อยแต่ว่ามันก็อร่อยในแบบของอาหารญี่ปุ่นไง
ใช่ไหม
Zoiets, ja.
อืม
En daarna
ตอนนี้เหลือแต่ซาก
ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วเพราะไม่รู้จะกินอะไร
Nou, heel veel regen gehad.
เขาคิดเป็นหัวนึกกันนะ
Was ook heel
เขาคิดเป็นหัว
35 ยูโร
nog najaar.
35 ถึง 40 ยูโร
Tot 3 maanden regen of zo had ik
ประมาณนั้น แหละ
Ja, ik heb er wel zin in.
jaar.
อ้าวแนะนำหน่อย
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วจะกลับบ้านแล้วนะคะใครอยากจะมาที่นี่มาได้เลย
ชื่อร้าน
ร้านอยู่ติดกับสถานี ร้านอาหารญี่ปุ่น
สถานีรถไฟ สถานีรถไฟเมืองดรอแรก ชื่อร้านอาซาฮี
Wil je helemaal niet
อาซาฮีนั่น เห็นไหม อาซาฮี ถ้าใครอยากจะมาลองชิมก็ แวะมาได้นะคะ
Nee, maar nou gewoon je slok.
เราก็จะให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ การตกแต่งร้านก็จะตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนอาหารก็แล้วแต่เราชอบ เราจะสั่งอะไรเราก็สั่งได้เลยค่ะ เพราะที่นี่เขาคิดเป็นรายหัวอยู่แล้ว บรรยากาศดี พาครอบครัวมารับประทานเนื่องในวันหยุดก็ดีค่ะ เราตบท้ายด้วยของหวาน อะไรอ่ะ
Lelijke bol.
บักม่วง น้ำดอกไม้
Hm?
อะ
Lelijke bol.
โอ้ยคำใหญ่แท้
ไม่เย็น
En hoe doe je dat dan?
ขออภัย ในความบ่ค่อยสุภาพเด้อค่ะ
Hoe maak je dat kokosnoot?
เอา
Wat zeg je?
Hoe maak je dat?
เอา
Dan maak je met kokosolie
เย็น
<laughs> อร่อยไหม
en dan tea tree olie. Ken je dat? Tea tree? <clears throat> Dat is
นอนหลับแถมแรง
voor mij een Australische boom of zo.
อร่อยบอ
เขาบ่ให้กินไอติมกับโซจูเด้เพราะว่ามันสิ
Anti,
อืม
หลับดี
ja, anti-schimmel of antibacteriën en zo.
โอเค
Ja.
กินเสร็จแล้วก็แยกย้าย บรรยากาศ ข้างนอกร้าน เราจะไปขึ้นรถกัน อยู่ใกล้สถานีรถไฟรอแรก นี่จ้า อันนี้นะคะ ชื่อร้าน ข้างหน้าเราก็เป็นสถานีรถไฟ เอากันจะไปขึ้นรถไฟ กลับรอตเตอร์ดัมกัน ชอบไหมไอวี่ ชอบไหม
ชอบค่ะแต่ง่วงแล้วค่ะตอนนี้
จะถูกแล้ว
จัดไปสองจอกง่วงเลยค่ะ
ดีเนาะมันอยู่ไกลสถานี ถ้าใครสนใจ
มาได้เลยจ้า
ใช่ไหม มาง่ายไหม
ร้านหาง่ายมาก
โอเค
เดินออกจากสถานีเลี้ยวซ้ายมาเลย
ออกจากสถานีแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลย
เลี้ยวซ้ายร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามสถานี
โอเคค่ะ กลับบ้านกันแล้ว bye bye ดูไอวี่ ไอวี่ bye bye ดิ ไอวี่ bye bye
ไปนอนแล้วค่ะ